อันนี้ได้ดีกว่าโอ้ข้างล่างลูกโตแล้ว
ลูกไหนก็ได้
เอานี่แหละเนาะ
ตำกิน เอาหน่อยๆนะ
เอานี่แหละ หอมม่วงเนาะ
หอมบอกม่วงเนาะ
<laughs> บ่ขูดเด้อ อันนี้พิษรักอาหารอีสาน
บัดตำบักหุ่งยังขูดอยู่
นี่ล่ะป้าก็เห็นไปเว้าเล่นเว้าหัวเว้าไปหยอกซื่อมือซื่อหยอกเว้าหยอกอ้วนไปซื่อนี่ล่ะ หยอกแนวก็บ่ได้
จะเป็นอยากหยอก
เล่นโตหลาย เห็นดีบ่นี่เว้าทั้งเว้าทั้งสั่นทั้งสับนี่
<laughs>
ก้อยบักม่วงเด้อพี่น้องก้อยบักม่วง สูตรเขยอุบล โอ้พริกพี่น้อง จักจั่นที่อันนี้แบบขัวแล้วเนาะเฮาขัวแล้วเฮาบ่กิน
บางคนเขาก็
กินดิบ
ดิบ
ตามพี่น้องตาม หอมแดงพี่น้องตามก่อนหอมตามหอมแดง ตามเลยพี่น้องตามเลย น้ำลายแตกเด้ บ่กินมะม่วงบ่ได้ ฟาร์มครับลงไปเลย
หอมซอย
หอมปี
หอมเปรย์ สะระแหน่
สาระแหน่
เดี๋ยวเคาะ
ที่สำคัญ
มะม่วง
<laughs> แมงโก้ เด้อ ตำก่อนพี่น้องตำก่อน โอ้หอมม่วงหอมม่วง
น้ำลายแตกขึ้นพอขึ้นหอดพอข่อยเด้ ขึ้นหอดบิ๊กกระต่ำเด้ขึ้นหอดอีบิ๊กแห้ง บิ๊กมากกิน
กินหอดหนึ่งไส้เด้ บิ๊กจ๋า
คือซื้อไปแล้วก็ไม่รู้จะส่งไปให้ยังไงเนาะกลัวมันเสีย
ครับ พี่น้องผงนัวครับ
ผงนัว
ข้าวคั่วจักหน่อยพอหอมๆ น้ำปลาผู้ใดมาเข้มนี่ใส่ลงไปโหลดครับผมมักซ้ำนี่ล่ะ เอาลองเบิ่งพี่น้อง พี่น้อง
อืม อู้เป็นจะแซ่บแห้งแต่ว่าร้อยซิมไปแล้วแซ่บค่ะ
แซ่บครับ สวัสดีคร
สวัสดีจ้า
ั บกลับมาพบกันที่เก่าครับผมกับเขยอุบลคนกาฬสินธุ์ผมก็น้องเบียร์ครับ มื้อนี้ผมก็น้องเบียร์สิพาพ่อแม่พี่น้องมากิน
ตำจักจั่น <laughs> แม่นจะบอกเขาเอ่ยมาอย่าง
ตำจักจั่นหรือว่า
ตำจักจั่น
ก้อยจั๊กจั่น
อืม
ก้อยใส่มะม่วงพี่น้อง มันห่อนหนามันละเนาะ
แม่นค่ะ
ห่อนหนามันล่ะบาดนี้ก็ทอดครับเอามาทอดสู่พี่น้อง กินไปน้ำกันนี่แหละครับพี่น้อง เอาน้ำมู
อุ้ย <laughs> เฮียจ้อย
เอาน้ำมูไอเอามาขายมาเสาก็เลยสั่งหมูครับพี่น้อง
<laughs> ดูมือ
ผักกับกระทิมมะละ
ไม่ใช่เหรอ
มะเขือเปราะ ต้นหอม สะระแหน่ ไอ้โหระพาผักชีลาวบักแตงครับพี่น้องบักทั่วนะครับ
ผักชีลาว อู้หอนคัก
พี่น้องครับ อากาศร้อนห่อน
หอนคัก
ก่อนสิไปกินน้ำกันพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์เด้อครับผมพี่น้อง มาแซ่บน้ำกันเลยครับผม
มาจ้าพี่น้องจ้า
ขอเขานะพี่น้อง
เอาปั่นใหญ่หรือปั่นน้อย
วิธี ปัญญาแล้วเนาะ <laughs> วิธีทำ เดี๋ยวลองเบียร์ใส่ข้างล่างให้ด้วยครับพี่น้องสูตรนี้เด็ดแซ่บอาหารอีสานมาก
ปั่นใหญ่
คำเดียวสิบน
<laughs> คำเดียวกันเลย
พี่น้องครับกินด้วยกันครับ แซ่บ
อุ้ย
ปีหนึ่งทีหนึ่งได้พี่น้องนี่
ปีละสองเทื่อไปเลยปะ
ไปหาเอา
<laughs> อุ้ยทำยังไงเลยจ้ะ
หอมมะม่วง
สุดยอด อัน แต่หน่อยๆพ่อมักตำให้กินนะ กินข้าวบกเป็นกระติบด้วยจ้ะพี่น้องกระติบใหญ่
แต่น้อยๆสมัยก่อนผมไปเลี้ยงงัวนะครับพอซื้องัว ปิดเทอมก็ไปเลี้ยงเสาร์อาทิตย์ก็ไปเลี้ยง เลี้ยงกล้วยแนมงัวถึงขึ้นโคกเนาะ เอาไม้ใส่ขี้ยางไม้ ยางบักจิกบ่ ติดจังบ่ายเราก็ไปเตาะ ตัวมันให้มันติดเนี่ย เอามาปน ผู้เก่งกับเก่ง ผู้ขึ้นปลาเนี่ยกัน
กินปีกได้เลยไหมเนี่ย
ไป 6-7 ตัวได้
เนาะ
6-7 ตัวก็มาก้อย
อืม
ดิบ อันนี้สุกด้วยครับพี่น้องครับ เป็นดิบสุกครับ
มาเด้อ บิ๊กบอลตั้มมี่
บิ๊ก ตั้ม อ่อนมาเด้อ
อัน บิ๊กมันมากินแห้งนี่จ้ะพี่น้องอันเนี่ยจักจั่นนี่อิหยังที่เป็นแมงๆนี่บิ๊กสิมากินแบบเบียร์
มากินอาหารปลาคือปลา ครับ ถึกใจร้ายพี่น้อง อากาศก็ร้อน
เดี๋ยวซื้อมา200กว่าตัว200หรือ400
ถุงหนึ่งมัน30ถุงละ20 บาท30 ตัวถุงหนึ่ง หมูหามาให้ ไล่เอาวันนี้10 ถุง
300ตัว
<laughs>
300กว่าตัวกับ400ตัวซะเนาะ
แมน
เฮ็ดจั่งใดจั่งสิส่งไปให้น้องกินได้
ขอบคุณเพื่อนมิวเด้อ บ่ได้เพื่อนมิวก็ไม่ได้กินได้เนี่ย
ส่งบ่ได้เนาะมันเสียเนาะ ฮะ
ไม่รู้ ครับ
สุดยอดเลย อีหลี บักม่วง ต้นหลังบ้านต้นน้อยๆแต่ดกดกอ๋อ
ดกแห้ง
อืม
ไปกินได้ปีแรกนะ ได้มาปลูก
อืม ไม่แซ่บ มีไข่พร้อม กินเบิดปีกเลยเด้ <laughs> บ่เด็ดเด้
ทอดกรอบแล้วเนาะ
อืม
พี่น้องเฮ้ย ถึกใจอะไรอย่างพี่น้องมากินน้ำเด้อ เอายังมากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อครับ
หาข้าวมานั่งกินนำกันเด้อจ้า ข้าว
พอดี
<laughs> อืม มันทั้ง
หอมมะม่วง
มันเยอะจนนึกว่ามันจะไม่เยอะเนาะสั่งมาเยอะเกินไป ก็เลยเอาฟิตไว้ได้เลยเนาะ
แบ่งให้แม่ทำด้วย
อืมแบ่งให้แม่ไปด้วย ก็ยังเหลืออีก <laughs>
ครับ
บักม่วง
หลวก็มีนะ
หน่อยๆเนาะ ฝานออกมาหอมหอมจ้ะพี่น้อง หอมคัก
ไงยังน้อยก่อน ไม่สมเนาะ ตำมะม่วงกินกับเขาพี่น้องจับเนาะ
ปลูกไว้ พอได้เอาไว้เฮ็ดกับข้าวกินพอได้กินนะ
ผมนี่ ตำมะม่วงใส่บักแข้งเลยพี่น้อง อีสานบ้านเฮาตำมะม่วงใส่บักแข้งกินกับข้าวน้องสาวผมก็ตำแซ่บแซ่บ แต่ก่อนก็ทุกปีครับเพิ่นแล้วตำให้กิน กินกับข้าว <laughs> แซ่บครับ อยู่อีสานเกิดอยู่อีสานถูกต้องแล้ว แบบอุดมสมบูรณ์ในการกินแห้ง
ทุกภาคแหละทุกภาคก็คือมีดี ในแต่ละภาค
ทุกภาคก็มีดีอยู่แมง แต่ละภาคเนาะของกินแบบ
นี่ค่ะ แต่ละภาคก็จะมีอาหารพื้นบ้านของแต่ละภาคเนาะจ้ะ
อาหารทะเลแซ่บ แต่ขนาดเนื้อว่าท่านได้ชิมเลย เออ ป้าเคยกิน ลู่ จักดีบ่ พี่ลุง จังหวัดที่งานกับพี่ลุง ไอ้ อยู่ข้างกันกับพี่ลุง ไปอยู่กับนุ่น เลยลู่ กินกับผักกาดกวางตุ้งที่กินดิบได้เท่าแรกกะ ย้อนว่ากินลู่เนี่ย
อืม
ลู่คือ
นี่คือ
ลาบหมูนะพี่น้องเนาะ
อ๋อลาบหมู
พี่น้องชาวเหนือไอ้ ขอความรู้หน่อยนะครับเด้อ แบบเพิ่นว่าลู่เนี่ย เอาหมูเห็ดเป็นบ่ครับ แล้วก็มีเลือดมีหยังเนี่ยก้อยขึ้นเนื้อเนี่ย แซ่บ
อืม
แซ่บ ติดใจเลย แล้วก็
เบียร์มากิน น้ำเงี้ยว
เนื้อบ่
จะมีพี่สาวที่ ทำผมด้วยกัน เป็นช่างทำผมด้วยกันเพิ่นเป็นคนเหนือ เพิ่นทำน้ำเงี้ยวให้เบียร์กินอู้ยเบียร์เกิดมาเบียร์ไม่เคยกินในชีวิตแล้วก็กินครั้งแรกพี่แกทำให้กินอร่อยมากค่ะ อร่อยมากๆเลยทุกคน น้ำเงี้ยว
ยังไม่เคยลองเหมือนกัน
คิดว่าแบบเหมือนมันจะแบบ ดูแล้วแบบเราไม่เคยกินขนมจีนแบบนั้นเนาะ
เป็นยังไงอ่ะ
ความรู้สึกอะ ไม่อยากกินเพราะว่าไม่เคยกินกลัวไม่ถูกปาก พอกินแล้วโอ้ย เบิ่นสองเบิ่นสามเลยจ้ะ
<laughs>
กระดูกหมูอะเคี่ยวแล้วก็น้ำเขาอะจะเป็นแบบ ข้นข้นหนาเข้มข้นบอกไม่ถูกอร่อยอร่อยมากแล้วก็โรยพริกผงอู้แสบจ้ะพี่น้อง
บัดนี้ไปเก้าถึงภาคใต้ภาคใต้กินหยัง
เออเดี๋ยวภาคใต้เบียร์ชอบกินทุกอย่างเลยชอบมากอาหารใต้
เรากินอาหารใต้ <laughs> คั่วกลิ้ง
อืม
กระดูกหมูเนาะ โอ้แบบผักกับเพิ่นก็ไฮไลท์
ชอบทุกอย่างเลยค่ะที่เป็นอาหารใต้ เป็นคนชอบกินอาหารใต้มาก
รสจัดดีเนาะ
อ่า
กินย่ำได้เนี่ย เนื้อแตกเยี่ยมเลยพี่น้อง
อืม เครื่องแกงเขาจะเข้มข้น
ถึงใจ
หอมใช่เผ็ด หรือว่าเราเป็นคนกินเผ็ดด้วยก็ไม่รู้
ก็เรียกว่า
น่าจะ
ไปกินแกงไตปลาเขาไม่ให้กินไม่ถูกปาก ไม่กล้ากินเลย
อืม อืม
ทีนี้มาลองกินอีกทีหนึ่งโอ้ย ถึงพริกถึงขิงเลย
แกงไตปลา ความคิดของเบียร์คือนึกว่าขม พอทีนี้ ตั้มนี่แหละค่ะเป็นคนแกงไตปลานี่ถึงเบียร์ชอบอาหารใต้แต่เบียร์ไม่เคยกินแกงไตปลา
เมนูเดียวที่ไม่เคย ที่ไม่กล้ากิน
ไม่กล้ากินไม่รู้เป็นไร
เพราะว่าป้ากินแล้วตอนนั้น
คำว่าไตปลาเนาะเรานึกว่ามันจะขมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราเลยไม่กล้ากินทีนี้ตั้มอ่ะทำให้เบียร์กินนั่นอุ้ยเบียร์ติดใจเลยจ้ะตั้งแต่นั้นมากินตลอดเลยแกงไตปลา พ่อก็ชอบแม่ก็ชอบ เบียร์จะสั่งมาไว้เลยไตปลาแบบเดี๋ยวนี้เขาจะมีไตปลาแห้งขาย ทำสำเร็จเนาะอร่อยมาก เบียร์ซื้อมาไว้ติดบ้านเพราะว่าเพิ่นชอบกินกับข้าวสวยคลุกข้าวกิน ไตปลาแห้ง
พ่อตามากินพ่อเฒ่านะ
แม่น
พ่อของเบียร์มากินครับ มาภาคกลาง ภาคกลางลง พะแนง
อร่อยทุกอย่าง <laughs>
ฝีมือแม่ยาย ฝีมือแม่ยายก็แซ่บครับแต่ พะโล้ เนาะ ภาคกลาง โอ้ยทุกอย่างครับแซ่บภาคกลางครับกินได้เบิดทุกอย่างไปมาสรุปเนาะ ข้าวสวยเบิดทีละ2 จาน 3 จานครับ
อ๋อ อาหารทุกภาคก็อร่อยทุกภาค <laughs>
แซ่บทุกภาคไปมา ไปรับสายฟ้ามาจากโรงเรียน สายฟ้าทำได้ไหมลูกข้อสอบ ทำได้ครับเก่งจะตายครับ
เก่งจะตาย
เอ้า ทำไมว่างั้น ทำไมถึงว่าทำได้เอ้า ก็แม่สอนไง แล้วสิ่งที่คุณครูบอกนอกเหนือจากนั้นล่ะ ก็ทำได้ครับ <laughs> จากเด็กอะไรพี่น้องเอ้ย
จักไหนไปไหน ครับ
มือก็จะเดินทางไปหนองบัวด้วยเนาะ งานศพลุงครับ เพิ่นเสีย ว่าผม เขาฟันสองเทื่อพุ่น <laughs> ตวนเพิ่นไง
คนที่เลี้ยงหนุ่ยมาแต่น้อยๆจ้ะ
อย่างผมแจ้งนะครับ ทำพอเนาะ
วันที่เสียมาเข้าฝันหน่อย ขนลุกเลยอ่ะ แล้วเราก็ยังไม่รู้ข่าวนะ
พี่อ้อย
รู้แต่ว่าเพิ่น
เพิ่นโพสต์แล้วโพสต์ก่อนหน้านั้นแล้ว
นอนโรงพยาบาล เนาะแล้วเราไม่รู้ไง
ก่อน เราไม่รู้เพราะโทรศัพท์ปลามันช้าอยู่วันสองวัน ตัวหาเพิ่นนั่นเลย เดินฝันนั่น ฝันเหล็กคือบ่แม่นผมว่า น้องพี่น้อง จับ มันกินให้มัน
<laughs> ทั้งกินทั้งมันจ้ะพี่น้องจ้ะ
มันความเพิ่นนี่แหละ
สับยัง
เพิ่นม่วงพี่น้อง เสื้อ
ถ้ากินอาหารอีสานเนี่ยโอ้ เจริญอาหารอีหลีจ้ะเมนูเจริญอาหารเด้เนี่ย
อ๋อ แต่ยันจวนหมอคำเขาก็จะคึบหน่อยลงหน่อยลง
ห้ามตอบหน่อยลง
สังเกตดู น้ำหนักทำเก่าเอง
ปั่นบ่แม่นจ้ะ บกแล้วเด้อจ้ะพี่น้องมันสิมันคอนแล้วแม่กินหลายแห้ง ปั่นอยู่บยาถ้าจะกินข้าวเหนียวนะ ยังกับข้าวสุกปากวะ
กินแล้วก็จะเอา รถไปเช็คด้วยก่อนก่อนที่เดินทางไปน้อง
ก็สิเดินทางจ้ะ เอารถไปเช็ค
คำนึงถึงความปลอดภัย ของแต่ละคนไปนำกัน ตัว นั่นนี่เด้อพี่น้องรถเฮาเนี่ยดีว่าจะอยากจะเสียเงินเนี่ย การเดินทางไกลเนี่ย เราไปตรวจรถอยู่ศูนย์บ่เสียอะไรหรอกอย่าเฝ้า <laughs> บ่เสียอะไรพี่น้อง เช็คให้มันเช็คระยะเละเช็คให้เนาะ เช็คเครื่องเช็คยังให้เพื่อความปลอดภัย
อ้าว เจ้าคือคุยคำใหญ่ขึ้น
ของแซ่บอยู่กับผู้มักเนาะ จะกินด้วยเนาะ นักอาหารอีสานเนาะ งามนี่ล่ะ สมัยก่อน ตอนที่กระปอมเบิ้งเป็นสัตว์คุ้มครองนะ เฮ้ยไปยิง ม่วนกันเนาะ อ้อมพ่น เรื่องสิกันลัดพ่นอ้อมพ่นกันเสียพ่นก็ไป
ถูกอยู่บ่
อย่าฟังยิงอย่าฟังยิงอย่าฟังยิงเนี่ยอย่าฟังยิง ไหว มีทุนนะ ใครจะตาว่าแตก แล้วยิงไปปุ๊บมันอยู่ระดับนะ ทะลุถึงช้างคิวไปเลยแตกไปเลยใกล้จะบอดตาบอดเนาะ
อืม ของไผ ของคิวไผ
ใช่ไหม อังคิวไปโดน ลูกอาทำเป็นก่อน โอ้ย เรื่องนี้บ่ เดี๋ยวฟังยิงฟังยิงแรงนี้แรงแรงก็เลยไปยิง
<laughs> ย้าน
ยาก แล้วมันถึกตา โอ้ยก่อยกับปอมกับแซ่บเพื่อกันสมัยแต่ก่อนเดี๋ยวนี้เป็นสัตว์คุ้มครองบ่กล้ากินอื่นอย่างมันจับ <laughs> นี่
อืม
ยังไม่
อืมไม่ไปเอาอะไรให้
ไป
อืม
คำใหญ่แท้ โอ้ ฟ้าถึงไงคำ เบิ้ง เดี๋ยวเอาไปตุยมึงนะตุยรถทีเดียวนี่ แซ่บหลายพี่น้อง ลองครับ
สุดยอด แซ่บเนาะ
มีความสุขหลายครับที่กินอาหารอีสานทำรู้สึกปาก <laughs> พี่น้องครับ พี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับน้องพี่น้อง กราบขอโทษขออภัย คันกินบ่สุภาพแล้วก็คันเว้าบ่ถูกต้องเว้านัวหัวม่วนกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์คือเก่าเด้อครับพี่น้อง อย่าฟ้าวกอดไอ้อย่าฟ้าวว่างเลยกอดไว้เด้อครับเด้อ มื้อนี้ผมสองคนขอลาไปก่อน มื้อหน้ามาพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า